นะครับ ประมาณ54อันครับ ถ้ารอดทั้งหมดนะ แต่ส่วนใหญ่ไม่ค่อยตายนะ100นึงอาจจะตายสัก3หรือ5บางทีเราไปแบ่งมากเกินไปก็อาจจะมีตายเหมือนกันครับ ขั้นตอนต่อไปเราก็ กลมพาชมไผ่คิดถึงไผ่คิดถึงเรา วันนี้เรากำลังจะเปลี่ยนกระถางไผ่ตันนะครับ อันนี้ครับ เลี้ยงไว้นานแล้ว4 เดือนได้แล้วครับ ใหญ่เบิ่มแล้วนะ เรากำลังจะเปลี่ยนกระถางใหม่ นะครับ เพื่อให้มันเจริญงอกงามดี นะครับ นี่เห็นไหมครับเบิ่มเลย ใหญ่แล้วนะครับ เปลี่ยนแล้วครับ ทีนี้ไปเปลี่ยนกระถาง วิธีการด้วยนะวิธีการนะครับ
ทะลุ ทะลุ
มันทะลุตูด เห็นไหมครับนี่ แต่ละต้นแต่ละต้นนี่ใหญ่มากแล้ว นี่ โอ้รากแน่นๆนะครับ รากแน่นๆนะใช้เท้านะครับขอโทษที่ใช้เท้า จับ นี่ครับแทงไว้อย่างสวยเลยครับ พร้อมที่จะปลูกไปใหม่ในกระถางนะครับ วิธีการแบ่ง ก็คือตัดในตำแหน่งที่มันสามารถมีรากได้ นะครับ บางอันอาจจะแบ่งได้1กระถางอาจจะ3หรือ4ก็แล้วแต่ เล็กไม่เป็นไรเดี๋ยวเราก็เลี้ยงไปเรื่อยๆนะครับ จากหนึ่งกระถางนี่นะครับ บางครั้งก็3บางทีก็4อย่างนี้นะครับเห็นไหมครับ บางอันก็3 4เลยครับ ตัวนี้เก่งนะ แม้อ่อนๆก็ลองแล้วครับ รอด แต่ว่าในกระถางบางทีเราเห็นหน่อ ก็มาลุ้นกันต่อว่าหน่อรอดไหม เราไม่รู้ว่ามันมีหน่ออยู่ 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 11 12 13 14 15 16 17 18 19 20 21 22 23 24 25 26 27 28 29 30 31 32 33 34 35 36 37 38 39 40 41 42 43 44 45 46 47 48 49 โน้นนี้ด้วยก็54นะครับ นะครับประมาณ54อันครับ ถ้ารอดทั้งหมดนะแต่ส่วนใหญ่ไม่ค่อยตายนะ100นึงอาจจะตายสัก3หรือ5บางทีเราไปแบ่งมากเกินไปก็อาจจะมีตายเหมือนกันครับ ขั้นตอนต่อไปเราก็เอามาเลี้ยงครับนี่ ใส่ในดินมีขี้วัวผสม เลี้ยงต่อครับ ประมาณอีก4 เดือนก็แบ่งได้อีกรอบนี้53ต้น เดาว่าน่าจะตายไม่เกิน 5% ครับ มีบ้างที่เราแบ่งเยอะเกินไปอาจจะมีตายบ้าง จากที่เคยทำนะครับนี่53ต้นครับ กิ่งใหญ่นี่3 4โอเคนะครับนี่คือการแบ่งไผ่ตัน ครับรอบนี้ ฝากกดไลค์กดแชร์ฝากกดกระดิ่งฝากกดติดตามด้วยครับขอบพระคุณครับในการติดตามครับ